ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อยค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู สีขาวกับ Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อย อันนี้ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด ตลอดอายุสัญญาค่ะนะคะ คันนี้ได้กล้องหน้ากล้องหลังมาเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมก่อนใครค่ะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะยางปี ยี่สิบสาม แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว การันตีสภาพเดิมนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวลูกค้าติดตามได้ในคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันสักนิดนึงก่อนค่ะอ่ะนะสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รอดูคลิปเต็มได้นี่มีกล้องได้เบาะผ้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ไปดูคลิปเต็มเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นหากนำรถออกไป เจอว่ามีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ ยินดีซื้อคืน คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ เป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้กระบะยกสูงนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อยค่ะ คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ถ้าป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนาะ สนใจรายละเอียดนะคะ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ สนใจคันนี้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะ การันตีสภาพเดิมนะคะ มาดูไฟหน้า นี่ไฟหน้าสวยใสมากนะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายๆเลย และมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ รุ่นนี้เป็นโฉม เขาเรียกว่าโฉมหน้า minor change เนาะโฉมหน้าหล่อนะ โลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ สภาพเดิมสวยเลย อันนี้คือเข้ามายังไม่ได้ เก็บงานยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ ก็ยังจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะเนี่ยถ้าดูไกลๆเนาะนะคะ ถ้าดูไกลๆรถก็สวย <laughs> นะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพนะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้แม็กขอบ สิบห้า เออสิบเจ็ด นิ้วขอโทษค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นอ่าด้านหน้าดิสเบรกนะคะ แล้วก็ด้านหลังได้เป็นดรัมเบรกค่ะนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำ คันนี้สี่ประตูติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดู รอบๆคันกันก่อนนะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อกันค่ะ นี่นะคะซุ้มล้อมาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ มาไม่ถูกโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย กระบะยกสูงนะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้สีขาวเข้ามาแล้ว เดิมทีจะมีแต่เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะคันนี้เป็นสีขาวค่ะ สภาพเดิมสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะติดคำว่า Hilux เป็นโครเมียมด้วยนะคะนี่ดูด้านข้างได้เลยนะคะะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของโครงสร้างรถคันนี้ก่อนค่ะนะคะ นี่คือโครงสร้างนะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข การันตีสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้แผงประตูนะคะ ได้เป็นแผงประตูสีดำที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ และตรงนี้ทริมนะจะได้เป็นวัสดุตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็ขอบประตูตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตเรียงตัวกันคมสวยมาก แล้วก็น็อตตรงนี้ค่ะนี่น็อตเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยประแจรอยครูดรอยไขใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะนี่เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดู ตรงนี้ก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็เครื่องมือ ก็ยังอยู่ครบเลยเนี่ยค่ะนะคะ ยังมีอยู่ครบนะ เดี๋ยวอ่าคันนี้นะคะ เป็นรถปลดระวางมานะคะ จากหน่วยงานราชการนะคะคันนี้เป็นรถปลดระวางนะคะข้อเอ่อคู่มือก็ยังอยู่บางคันนะคะ ที่ลูกค้าถามนะคะ คู่มือบางทีไม่อยู่บางทีอ่าพูดตรงๆเลยบางทีเราไปเอารถที่เขามีการเอ่อเจ้าของเดิมนะคะ มีการส่งไม่ไหวบางทีก็ส่งมอบมาให้ข้อมูลรถบางทีก็ไม่มีเนาะอันนี้ก็คือบอกตรงๆเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตเรียงตัวกันคมสวยกริบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยนิดนึงเดี๋ยวเราเก็บงานให้ค่ะ อันนี้เป็นรถที่เข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใด ๆ ทั้งสิ้น ด้านหลังนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็กหกลูกแล้วก็นี่อ่ะนะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มียางอะไหล่คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใด ๆ ทั้งสิ้นเนี่ยค่ะ ให้ดูอ่ะมีระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ รอยเมคอัพตรงนี้ รอยต่อนะคะของตัวกระบะแล้วก็ท้ายกระบะนะคะ นี่ มาก้มต่ำดูด้านล่างกันก่อนดีกว่า อ่ะ นี่ อันนี้คือให้เห็นสภาพรถที่เข้ามานะคะ เรายังไม่ได้ฉีดล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะมาพร้อมยางอะไหล่แล้วก็กันชนด้านหลังนะคะ ก็เป็นโครเมียม มีกล้องมาให้ด้วยนี่ค่ะ อ่ะ ก็กล้องถอย ไฟเบรกดวงที่สามค่ะนะคะ ที่เปิดด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมด้วยนะคะ อ่ะ มา ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นตัวน็อตด้านหลังสภาพรถ อ่ะ ก็อาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ ตัวด้านข้างด้านหลัง สภาพเดิมเลย พวกน็อตต่างๆ การันตีค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ สภาพเดิม อ่ะ นี่นะคะ ด้านหลังก็ยังมีขยงขยะอยู่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพไฟท้ายเดิมค่ะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ล้อด้านหลัง ดิสเบรกด้านหน้า ดรัมเบรกด้านหลัง แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปียี่สิบสาม นี่ค่ะ ราคาตั้งขายตอนนี้นะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อยค่ะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย อ่ะ มาดูภายในคันนี้กันบ้าง ยังมีร่องรอยนะคะ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ามี ไอโซฟิก ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเชื่อมต่อแบบว่า อ่า คาร์ซีทนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ เบาะตรงนี้เปิดได้นะ อ่ะ นี่ ก็จะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะนะคะ เราจะใส่ให้ครบทุกคัน กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ ก็จะมีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เออ ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ มีทั้งสองเบาะเลย ด้านหลังทั้งผู้ขับขี่ แล้วก็ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็นี่จะเป็นแผงประตูด้านหลังนะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม ยังมีอันนี้เขาน่าจะติดอะไรไว้ไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ การันตีสภาพเดิม กระจกเดิม กระจกเดิม อ่ะ คันนี้ได้กระจกเดิมเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าทำไมกระจกเดิม คือบางทีรถจากปลดระวางจากหน่วยงานทั้งบริษัทหรือว่าข้าราชการเนี่ย บางทีเนี่ยเวลาเขาเข้าศูนย์เนาะ เพราะพวกนี้เขาจะเช็คระยะตามศูนย์ บางทีสะเก็ดหินกระเด็นกระดอน โดนรถนิดหน่อยนะคะ เวลาเข้าศูนย์ ศูนย์เปลี่ยนให้ทั้งบานเลยนะนะคะ ศูนย์เปลี่ยนให้ทั้งบานเลย ก็คืออย่า เอ่อ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่ พวกโครงสร้างหลักอันนี้เราไม่ยุ่งอยู่แล้วค่ะ เราอาจจะมีการเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือถ้ามีการมีร่องรอยนิดนึงเราปรับสภาพเก็บงานให้ แต่เก็บเพื่อความสวยงามไม่ได้แบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วเราไปเก็บให้แบบนั้นไม่มีนะคะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ น็อต อ่ะ นี่เห็นไหม ก็มีตาบีควิกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกุญแจ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันนะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบแปดกิโลนะคะ ได้หน้าจอมาด้วยนะคันนี้ ได้หน้าจอมาเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยค่ะนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะนี่เกียร์ออโต้ นี่เห็นไหมมีกล้องมองด้านหลังด้วยนะคะ มีกล้องให้เรียบร้อยเลยนะคะ การันตีสภาพเดิม นี่ค่ะ มีอ่ากระจก มีกระจกมองหลังเป็นตัวมีตัวปรับลดแสงนะคะ ไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มี ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้า อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้การปรับสภาพนะนะให้ลูกค้าดูแล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูในส่วนของ เอ่อห้องเครื่องด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนห้องเครื่องด้านหน้า แอร์จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ ตรงนี้ก็มี อะอะไรไม่รู้ของเจ้าของเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมยังเข้าโตโยต้าเนี่ยค่ะ ก็ ต่อศูนย์เช็คระยะนะคะคันนี้ลูกค้าสนใจนะคะ ก็คือเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ ยัง ต่อศูนย์อยู่นะคะ นี่ก็คือเขาเช็คประวัติต่อศูนย์ อันนี้ก็คือ เข้าศูนย์ต่อได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดห้องเครื่องด้านหน้าก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยแล้วน้ำหนึ่งถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ ถ้ารถยังอยู่นะ อ่ะ อันนี้น้ำหนึ่งรีบมาถ่ายก่อนนะนะคะ เพราะว่าทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยมีเซลล์ทั้งหมดเกือบ สี่สิบ คนเลยนะคะ แต่ละคนก็รีวิวไปนี่น้ำหนึ่งรีวิวรถเข้าใหม่ก่อนเลยนะรถเข้ามาจอดปุ๊บนะคะ น้ำหนึ่งรีวิวเลยก่อนปล่อยเลยจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็มีการดูแล ในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะคานด้านหน้าค่ะเนี่ยค่ะ อ่ะสามชิ้นสีเดียวกันไม่ได้โดนชนหนักมา ตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยครูดรอยไข มีตาโตโยต้าให้อยู่ครบชัดเจน ด้านข้างการันตีสภาพเดิม รอยเมคอาร์ตเดิมๆเนี่ยค่ะ สนใจทักเข้ามาได้เลยแผ่นเพจค่ะอยู่ครบนะคะปีสองพัน สิบแปดนะคะนี่ ก็ยังอยู่อ่ะสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะกับ Toyota Hilux Revo Prerunner
ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะ
เกียร์ออโต้สี่ประตูค่ะนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถคันนี้นะคะสีขาวสวยจังทำอย่างไรเตรียมเอกสารให้ครบค่ะนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยถ้าลูกค้าอยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาทดลองขับนะคะโทรนัดก่อนนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เดี๋ยวเขาจะมีการปรับสภาพเนาะก็โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามเดี๋ยวพาดูรถพาทดลองขับรถได้เลยนะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะมี warranty หลังการขายให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะนะคะที่เพชรยนต์เราเป็นที่ของเราเองค่ะนะคะอาที่เนี่ยเป็นที่ของเจ้าของเองไม่ได้แบบว่าไปเช่าที่ใครไม่ต้องกังวลเปิดมา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะมีรถให้เลือกมากถึง สี่ร้อย คันเลยนะคะสนใจก็ติดต่อสอบถามยกหูเข้ามาได้ค่ะรถทุกคันคัดเกรด เอ เอาละค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ